HUNK ทหารที่ไม่เคยตายจาก ResidentEvil ในโลกของ ResidentEvil มีชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่ทั้งฮีโร่ ไม่ใช่ทั้งตัวร้าย และไม่มีใครรู้ว่าชื่อจริงของเขาคืออะไร แต่เขามีฉายาว่า HUNK หรือที่หลายๆคนเรียกเขาว่า MrDeath เขาเป็นทหารของหน่วย Umbrella Security Service หรือ ยู เอส เอส มือสังหารที่ถูกฝึกอย่างเยือกเย็นที่สุดในองค์กร Umbrella ในภารกิจ Operation Nest ที่ Raccoon City เขาเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวที่รอดชีวิตหลังจากถูกฝูงซอมบี้ฆ่าจนหมด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานชายผู้ไม่เคยตาย แม้เขาจะไม่ได้มีบทพูดมากมาย แต่ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวคือสัญญาณว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำที่เป็นความลับระดับสูง HUNK ไม่ได้มีอารมณ์ไม่มีความกลัว เขาเป็นเหมือนเครื่องจักรในร่างมนุษย์ และทุกคนใน Umbrella ต่างรู้ ถ้าเกิดเขาปรากฏตัวขึ้นมาจะต้องมีบางอย่างหรือคนตายเยอะแน่ๆ เขาอาจเป็นเพียงเงาในประวัติศาสตร์ของ ResidentEvil แต่ชื่อของ MrDeath นั้นก็จะยังคงอยู่ตราบใดที่ยังมีคำสั่งในเงามืดภายใต้ในจักรวาลของ ResidentEvil ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม